วันนี้พี่ติ๊กจะตำแกงป่า น้ำพริกแกงป่าของพี่ติ๊ก พี่ติ๊กชอบใส่พริกแห้ง ผิวมะกรูด ใส่เกลือป่นไปนิดนึง แล้วนี่ก็ข่า ตะไคร้ รากผักชี กระชาย กระชายพี่ติ๊ก เวลาแกงพี่ติ๊กตำไปกับพริกแกงเลย นะอุ่นแล้วมันดำ เนี่ยพริกก็ใส่ตามชอบเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่พี่ติ๊กชอบเผ็ดมาก ตามนี้นะ เดี๋ยวพี่ติ๊กตำก่อนนะจ๊ะ โขลกของที่แหลกยาก เสร็จแล้วก็ใส่หอมกับกระเทียม ตำทุกอย่างละเอียดหมดแล้ว แล้วก็ใส่กะปิประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็โขลกรวมกัน เป็นอันสิ้นสุดการตำพริกแกงป่าจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ น้ำพริกแกงป่า น้ำพริกแกงป่าฉบับพี่ติ๊ก <laughs>